เอาเลยครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กันในช่อง Golf Mini เอ็กซ์ สอง นั่นเองนะครับผมวันนี้อยู่กันในเกม Hero มาถึงตามสัญญานะครับผมแต่ไม่รู้ว่าชื่ออังกฤษมันชื่ออะไร The Hero อะไรสักอย่างนี่แหละนะครับผมนะโอเค ถ้าอยากหาเกมนะครับสามารถพิมพ์ชื่อไทยไปได้เลยก็เจอนะครับโอเคนะ ใครที่ยังไม่มีแอป x เจ็ด Game นะครับแนะนำให้มาโหลดในช่องพี่นะครับจะมีอ่าของรางวัลให้เยอะแยะมากมายเลยนะครับอ่ะใครที่ยังโหลดไม่เป็นนะครับ สามารถเข้ามาที่คอมเมนต์ปักหมุดนะครับ แล้วก็กดเข้ามาในลิงก์นะจะเจอหน้านี้นะครับให้เรากดทำการดาวน์โหลดตรงนี้ได้เลยนะครับอ่ะกดไปเลยนะครับผมปึ๊บนะครับผมแล้วตัวเกมก็จะทำการดาวน์โหลดให้เลยนะครับอ่าประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมาติดตั้งพร้อมกันเลยนะครับโอเคครับ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ จะเจอแอป x เจ็ด Game นะให้เราทำการติดตั้งไปได้เลยนะโอเค ก็แอปนี้นะมีเกมรวมเกมต่างๆ นานาถึงร้อยกว่าเกมเลยนะครับผมมีมากกว่าร้อยกว่าเกมด้วยนะครับ มีเกมใหม่เข้ามาเรื่อยๆนะครับผมทุกวันเลยนะครับ โอเค เราเปิดเข้าเกมเลยเฮ้ยเปิดเข้าแอปเลยนะครับ แอปนี้ผมบอกเลยว่าเกมหลากหลายเยอะแยะมากมายเลยนะครับ มีส่วนมากจะเป็นแนวอนิเมะทั้งนั้นเลยนะครับ ใครที่อยากเล่นเกมแนวอนิเมะนะครับมาเล่นในแอปนี้ได้เลยนะครับผมก่อนที่เราจะไปเล่นเกมกันนะนะครับให้เราทำการกด booster ก่อนเพราะว่าการกด booster นะครับจะทำให้เกมนะครับไหลลื่นขึ้นนะครับผมมากๆเลย แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับนะเพื่อพอเปิดแล้วนะครับโทรศัพท์เราก็จะเชื่อมต่อ วี พี เอ็น ทางด้านเซิร์ฟจีนเลยนะครับผมเหมือนเราเล่นอยู่ในประเทศจีนทำให้เราแบบไม่หน่วง ไม่มีการแบบอาการกระตุกเลยนะครับผมแบบ ping อะไรแบบนี้นะครับ ก็ช่วยลดปัญหาตรงนี้ไปนะครับผมโอเค เมื่อเราเปิดเสร็จแล้วนะครับเราก็เข้าเกมได้เลยนะครับอ่ะนี่เปิดก่อนนะครับ เหมือนมันจะกระตุกนิดหน่อยนะครับ เครื่องผมก็ไม่ค่อยจะดีละนะครับโอเค booster กำลังทำงานแล้วนี่ครับก็รอมันติ๊กถูกเสร็จแล้วนะครับ แค่นี้ก็ทำการเปิด booster เสร็จแล้วนั่นเองนะครับโอเค เราก็ค้นหาเกมได้เลยนะครับ ถ้าใครอยากเล่นเกมไหนก็ค้นหาได้เลย หรือหรือว่าจะเล่นเกมที่ผมมานำเสนอในวันนี้ก็สามารถค้นหาชื่อเป็นภาษาไทยได้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมนะครับผม บ๊ายบายเอาแล้วผมก็เข้ามาในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อันดับแรกเลยก่อนที่เราจะไปเล่นเกมกันนะครับ เราต้องมาลงชื่อเข้าใช้นะ อันนี้ก็ลงง่ายๆเลยนะครับ เพียงใช้ Google นะครับ ไอ ดี Google ของเรานะครับ หรือว่าใช้อีเมลก็ได้นะครับอ่าเพียงแค่หนึ่งอีเมลก็สามารถล็อกอินได้แล้วนะครับ โอเคนะครับ ถ้าใครไม่มี Google นะ เราสามารถลงชื่อเข้าใช้ด้วยอีเมลได้เลยนะครับ เดี๋ยวกดให้ดูนะปึ๊บอ่า มันจะขึ้นว่ากล่องจดหมายนะครับ ให้เราทำการกรอกอีเมลเราไปได้เลยนะครับโอเคครับ เมื่อเรากรอกเสร็จแล้วนะครับ ให้เรากดรับรหัสไปได้เลยนะ รอไม่ถึง สามสิบ วินาทีนะครับ ผมก็มาเป็นที่เรียบร้อยเลยนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะ โอเคครับ เหมือนจะมาแล้วนะ ง่ายๆเลยนะครับ เราก็กรอกรหัสไปได้เลยนะครับผม อ่า โอเค เท่านี้ก็สามารถล็อกอินเกมได้แล้วนะครับ อันนี้นะครับผม เกมมีระบบภาษาไทยนะครับผม ถ้าใครเล่นแล้วยังเป็นภาษาจีนอยู่นะครับ ให้กดมาที่การแปลนะ อ่า เดี๋ยวกดตามผมเลยนะครับ ถ้าใครยังไม่เป็นนะ กดมาที่ตรงนี้นะครับ แอป เอ็กซ์ เซเว่น Game นะครับผม นี่กดไปได้เลยนะครับ ปึ๊บ น่ะ โอเคครับ ตอนแรกมันจะมาอยู่หน้านี้นะครับผม จะมาอยู่หน้าแชทตรงนี้นะครับผม ให้เรามาข้างล่างนะ สี่เหลี่ยมนะครับ แล้วเรากดไปที่การแปลนะครับผม อาจจะเจอคำว่าเครื่องมือกับคำว่าแพทนะครับผมข้างบน ให้เราทำการกดไปที่คำว่าแพทนะครับ ปึ๊บ อ่า ตรงนี้นะครับผม ตอนแรกมันจะเป็นอันแรกเลยนะครับ ภาษาแหล่งเกมนะครับผม ให้เรากดเปลี่ยนเป็นภาษาไทยนั่นเองนะ อ่า ในเกมนี้นะมีระบบแปลภาษาถึง แปดภาษาเลยนะครับผม อ่า เจ็ดภาษานะครับ ถ้าไม่รวมข้างบนนะครับผมจะมีจีนนะครับ อ่า เวียดนามหรือเปล่านะครับ แล้วก็ไทยนะครับ โปรตุเกส แล้วก็มาลายู แล้วก็ บาฮาซา แล้วก็ภาษาอังกฤษนั่นเองนะครับผม โอเค เราก็เปลี่ยนเป็นภาษาไทยได้เลย ปึ๊บ นะครับ เกมก็จะรีสตาร์ทให้เรานะครับ โอเค แค่นี้ก็จะได้ตัวเกมภาษาไทยมาแล้วนั่นเองนะ โอเคฮะ เดี๋ยวไปเจอกันในเกมเลยนะครับ นี่ เปลี่ยนเป็นภาษาไทยแล้วเห็นไหม โอเคครับ ตอนนี้ระบบเกมก็เป็นภาษาไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่เนื้อเรื่องนะครับยังเป็นภาษาจีนอยู่เพราะว่าตรงนี้ไม่ได้แปลมาให้นะครับ แปลแต่คำว่าระบบเกมนั่นเองนะครับ โอเค เรากดข้ามไปได้เลยเห็นไหม มันมีภาษาไทยด้วยนะครับ เรากดข้ามไปได้เลยนะ ถ้าใครไม่อยากดูแอนิเมชันนะครับ หรือว่าเป็นการ์ตูนนั่นเองนะ ก่อนเริ่มเกม อะไรแบบนี้เห็นไหม นี่นะครับ เป็นภาษาไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม อืม อย่ามองข้าม โอเค นะครับ ผมขออนุญาตข้ามแล้วกัน ถ้าใครสนใจเนื้อเรื่องสามารถดู ตัวเกมนี้ใช้พื้นที่ไม่ถึงหนึ่งจิกนะครับผมสามารถเล่นกันได้เลยนะครับผมสำหรับใครที่สเปคต่ำหรือว่าสเปคไม่ค่อยดีนะครับผมสามารถเล่นได้นะเกมนี้นะครับ ผมมันกำลังโหลดบ่อยมากเลยอะ นี่มีทางด้านของอะไรไม่รู้อยู่ข้างหลังด้วยอะ มันเป็นรถเข็น เฮ้ย ปลาล่องหน ดูดิ ภาพโคตรสวย ภาพเอฟเฟกต์อลังการมากเลยนะเมจีนแบบนี้นะครับ เอาเลยครับ ตอนนี้เราก็ได้เจ้าแมวปลาใส่มาแล้วนะครับ แมวปลาล่องหนนั่นเอง อุ้ย เราลืมกด skill เลย ปกติมันต้องกด skill นะครับ โอเค มันเหมือนจะมีวงหลอด หลอด skill มาให้นะครับ เราก็คอยสังเกตที่ใต้เท้าเอานะครับ ดูภาพดิ โอ้โห ภาพยังสวยเลย โอเค ดูฮะ ดูปุ่มกดอะไรต่างๆนานานะครับ คล้ายๆกินชินเลยนะครับ โคตรเท่ อ่ะ เราก็ลากไปนะครับตรงนี้ โอเค เขาก็สอนไปนะครับ ก็มีภาษาไทยให้เราได้เลือกใช้เลือกเล่นกันนะครับ โอ้โห ตัวอะไรวะเนี่ย ตัวอะไรครับเนี่ย บอสนะ เหมือนจะเป็นบอสนะครับ เราสามารถดูใต้เท้าของตัวละครเราได้ โอ้อะ วอต วอต เอายิงยิงยิง โอ้โห ดูเลือดมันดิ ท่านผู้ชมฮะ เลือดห้าแสนหลอด โอ้โห แต่ใครตีวะเนี่ย ทำไมมันแข็งแกร่งจังวะ เลือดห้าแสนหลอดแล้วเลือดเขาลดรัวๆ อ้าว เรียบร้อยเลยฮะ อะไรมันเด้งนักหนาไม่รู้เนี่ยหน้าจอผมนะครับ แต่สนุกมากเลย เอาเลยครับ ตอนนี้ผมอยากสุ่มกาชามากเลย เกมนี้ เหมาะกับการสุ่มกาชามากๆเลยนะครับ โอเค คุ้นๆไหม คุ้นๆไหม ไอคอน ไอคอนระบบเกม หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับผม คล้ายๆเลยนะครับ สำหรับเกนชิน โอ้โห แต่ผมคิดว่าภาพก็ค่อนข้างที่จะไม่เหมือนกันนะ เพราะว่าตัวนี้จะเป็นเมจีเลยนะครับ อุ๊ย ได้ตัวอะไรมา ได้ตัวอีหยังมา ผมคิดว่าน่าจะแจกเยอะนะครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตไปรับที่กองจดหมายก่อนแล้วกันดูว่าจะมีอะไรแจกมาบ้างนะ นี่นะครับผมของขวัญที่เขาแจกมาได้เป็นเหมือนแบบอุปกรณ์ใส่นั่นเองนะ แล้วก็เอ่ออันนี้อีกหนึ่งร้อยอันนะครับผมเป็นที่สุ่มนะครับผม แล้วก็มีอะไรสักอย่างไม่รู้อ่ะ เป็นเงินนั่นเองนะ แต่ขอไปดูที่กล่องจดหมายก่อนมีไหม กล่องจดหมายจะอยู่ทางด้านนี้ โอ้โห อะไรวะเนี่ย มีการแนะนำระบบด้วยนะครับ โอ้โห ได้มาอีกแล้วนะ เรากดรับทั้งหมดเลยแล้วกัน ส่งจาก จี เอ็ม โดยตรงเลยนะครับผม โอเค การจัดหา การจัดหา เอา ผมจะสุ่มตรงไหนอะ ตรงนี้หรือเปล่า น้ำพุหรือเปล่า นี่ มีร้อยอันนะครับ ก็สุ่มได้ สิบอันหรือเปล่า หรือว่าได้หนึ่งร้อยเลยวะ อ่ะ ลองดูครับ โห เขาแจกทีร้อยเลยเหรอ เป็นวงเวท สีทองมาแล้วนะ สีทอง เอ อ๋อ หนึ่งร้อย โอ้โห ได้หนึ่งร้อยตัวเลยเหรอ ได้สีทองกี่อัน โห เป็นอันละ อันละตัวเลยนะครับผม สำหรับอันนี้ โห ได้ทองตัวเดียวนะครับ ขออีกได้ไหม ไม่ได้แล้วมั้ง โอเค ขอสุ่มอีกสักสามสิบแล้วกันนะครับผม อุ้ย มีให้ใส่ตัวนี้ด้วยอ่ะ นี่ ขอใส่ตัวตึงๆไปเลยแล้วกันนะ ไม่รู้ว่าตัวไหนตึงแต่ตัวไหนเท่ก็เอาตัวนั้นนะครับ โลลิโลลิโลลิ ไปไป เรา let's go ดีกว่า มีสีทองหรือเปล่า อุ้ยสีทองมาว่ะสิบโลเอง กดข้ามเลยฮะ โอเค ได้ตัวโลลิมาหรือเปล่าเนี่ย อ่ะ เราไปอีกครับ ดูจะได้สีทองหรือเปล่า เขาจะการันตีสีทองให้เราหรือเปล่านะ โอ้ ไม่ใช่ว่ะ โอ้ เมื่อกี้เราน่าจะดวงดีนะครับ ที่เราได้สีทองมา อ่ะ อันสุดท้ายนะครับ โอ้โห โอเค เมื่อกี้น่าจะดวงดีแหละนะครับ โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้แล้วกันนะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม นะครับ ฝากไว้ด้วยสำหรับเกมนี้นะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สนุกจัดเลยเกมนี้นะครับผม บ๊ายบายครับ
เป็นในเธอได้ทุกทุกอย่างแต่ไม่ได้เป็นตัวจริงให้เธอได้ทุกทุกสิ่งแต่เธอก็ทิ้งทุกอย่างเธอบอกให้ฉัน move on เธอไม่ท้อฉันได้ไหม โอ้เธอไม่ต้องกลับมาอยากบอกกับเธอจริงจังเลยว่าแค่ fuck you.